อดีตพนักงาน Apple แซมซังตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว หลังจากเจอปัญหาที่ชื่อไปคล้ายกับแบรนด์คู่แข่ง พร้อมเข้าไทยแล้วทั้ง vivo เอ็กซ์ สามร้อย แล้วก็ iQOO สิบห้า หลังพบตรวจสอบผ่านกสทช.เป็นที่เรียบร้อย พฤศจิกายนนี้อาจจะได้เจอกัน เปิดตัว Redmi เค เก้าสิบ Pro Max เรือธงตัวแรงกับชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า คาดว่าจะมาในชื่อ Poco สำหรับ Global Version เปิดตัวเคาะราคาในไทยเรียบร้อยกับ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า มือถือกล้องคมชัด Hasselblad และซูมไกล พร้อมกับรายชื่อเตรียมอัปเดต ColorOS สิบหก รุ่นไหนได้ไปต่อบ้าง Sony พัฒนากล้อง สองร้อยล้านพิกเซล พร้อมชน Samsung ภายใต้ชื่อ Lytia เก้าหนึ่งศูนย์ เห็นเงียบแบบนี้แต่ Samsung แอบเผยโฉม Galaxy Z Tri โฟร์ จอพับ สาม ทบ หน้าจอ สิบ นิ้ว เอามาโชว์แล้ว ลือ Apple ลดการผลิต iPhone Air ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยอดขายไม่เข้าเป้า แต่บางข่าวบอกว่ายังไม่ได้ลดสรุปยังไงแน่ สบายดีครับ หิวข่าวกันหรือยัง ต้อนรับสู่รายการอัปเดตข่าวสารไอทีประจำสัปดาห์นะครับ โดยทีมงาน droidsans ก่อนจะไปข่าวแรกฝากกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าเกิดอยากสนับสนุนสามารถกดสมัคร Membership กับทางช่องได้ครับ เรามักเห็นเคสมือถือที่มาในรูปแบบของแฟชั่นนะครับ ใส่แล้วสวยงาม แปะ accessory เสริมเพิ่มเติมได้หรือแบบที่บางเบานะครับ แต่ล่าสุดครับ Matter Neuroscience ได้เปิดให้ระดมทุนบนเว็บ Kickstarter นะครับ เพื่อจัดทำเคสมือถือ iPhone ทำจาก Stainless Steel ครับ น้ำหนักมากถึง หก ปอนด์เหลือเกือบ สาม กิโลนะครับ แล้วงงว่า เอ๊ะ ทำมาทำไม อันนี้คือออกแบบมาเพื่อให้คนลดพฤติกรรมเสพติดมือถือนั่นเอง โดยต้นแบบของตัวเคสนี้นะครับ เขานึกถึง brick phone หรือมือถือสมัยก่อนที่มีขนาดใหญ่หนักๆ เหมือนกระติกน้ำเหมือนกระดูกหมาอะไรแบบนี้นะครับ เลยออกแบบให้ตัวเคสมีความหนาแล้วก็หนัก ส่วนการจะใส่และก็ถอดเคสนั้นต้องมีไขควงครับ เพราะว่ามีน็อตล็อกเอาไว้ด้วย แต่ก็ยังใจดีคือมีปุ่มปรับเสียงกับพอร์ต ยู เอส บี ซี ให้เสียบชาร์จได้อยู่ ใครสนใจสามารถไป back โปรเจกต์นี้ได้นะครับสำหรับสี Stainless Steel เนี่ย สองร้อยสิบ เหรียญนะครับ ก็น่าจะประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะ แล้วก็ตัวของสีทองเหลือง ห้าร้อย เหรียญครับ ตัวนี้ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ครับ แว่น เอ อาร์ รุ่นใหม่ครับ RayNeo Air สี่ ต้องว่าเป็นรุ่นแรกของโลกเลยก็ได้ที่เลือกใช้จอแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ สิบ พร้อมที่ประมวลผล Vision สี่พัน นะครับ ตัวนี้ร่วมมือพัฒนากับทาง Pixelworks ด้วยความคมของจอภาพในตัวแว่นนะครับผม แล้วก็ส่วนของตัวชิปประมวลผลเนี่ยทำให้รองรับการแสดง เอช ดี อาร์ สิบ แล้วก็ เอ ไอ เอช ดี อาร์ นอกจากนั้นยังสามารถประมวลผลวิดีโอที่เป็น เอ ไอ สาม มิติได้เป็นครั้งแรก โดยตัวจอนั้นนะครับเป็น โอ แอล อี ดี แล้วก็ Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย นิต คมชัด หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ส่วนเรื่องของลำโพงครับ อันนี้ก็ได้รับการปรับแต่งด้วยทางฝั่งของ Bang Olufsen นะครับ มี ดี เอ ซี Driver ด้วย เรียกว่าทำให้พลังเสียงตอนที่ใส่แว่นเนี่ยมาแบบรอบทิศทางครับ ด้วยลำโพงถึง สี่ ตัว โดย RayNeo Air สี่ นะครับ รุ่นธรรมดาเนี่ยเปิดมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนตัว RayNeo Air สี่ Pro นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ แปดพัน บาทครับ ตอนนี้แท็บเล็ตนะครับ เปิดตัวกันมาหลายรุ่นหลายไซส์มากๆ ล่าสุดนะครับ ก็มีแท็บเล็ตพันอึดนะครับ Armor Pad ห้า Series จากทาง Ulefone นะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่เน้นออกแบบอุปกรณ์ที่เป็น Rugged หรือว่าเป็นตัวที่ทนทานมากๆครับ มีเคสมีความหนาบึกถึกทน พร้อมลุยทุกสถานการณ์ โดยสเปคของ Ulefone Armor Pad ห้า นะครับ ตัวนี้ได้ชิปเป็น Dimensity เจ็ดพันสี่ร้อย เอ็กซ์ รองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับ โดยความจำ สิบสอง กิกะไบต์ และก็จัดเก็บข้อมูลที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พร้อมกับแบตเตอรี่ Dual Cell นะครับ ความจุมากถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ โดยแบตขนาดนี้นะครับ เขาก็การันตีว่าสามารถใช้ดูวิดีโอ คุยสนทนาได้หลักร้อยชั่วโมงเลยทีเดียวครับ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมด standby วางทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย ก็สามารถอยู่ได้นานถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ชั่วโมง โดยความจุขนาดนี้สามารถจะเปลี่ยนตัวเองเป็น power bank ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ด้วย ส่วนหน้าจอนั้นมีขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus สว่าง หกร้อย นิต ลำโพงคู่สเตอริโอ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง Night Vision Infrared หกสิบสี่ ล้านพิกเซลด้วย ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกแปด แล้วก็ ไอ พี หกเก้า เค ส่วนความแตกต่างระหว่างรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra นะครับ ก็คือตัว Ultra เนี่ย มันจะมีโปรเจคเตอร์นะครับ ซ่อนอยู่ สามารถฉายภาพออกมาได้ความสว่าง สองร้อย ลูเมนส์ครับ เรียกว่าอันนี้คือเอามาใช้เป็นเครื่องฉายได้ด้วย ส่วนราคาและการวางจำหน่ายนะครับ อันนี้จะถูกประกาศในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ มีข่าวลือของ vivo เอส ห้าสิบ แล้วก็ เอส ห้าสิบ Pro Mini ซึ่งตระกูล S Series ของทาง vivo นั้นปกติแล้วก็จะขายแค่ในจีนนะครับ แต่สำหรับในบ้านเราเนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าทั้งสองรุ่นนี้อาจจะถูกเปลี่ยนมาในชื่อ vivo วี สามร้อย กับ vivo เอ็กซ์ สามร้อย เอฟ อี หรือเปล่านะครับ โดยสำหรับตัวของ vivo เอส ห้าสิบ จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าเก้า นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค นะครับ โดยจะมีกล้อง Periscope Telephoto Zoom มาให้ด้วยครับ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์อาจจะเป็นแค่ระดับกลาง เพื่อให้ตัวของ vivo วี เจ็ดสิบ Series ที่กำลังจะมานั้นมีกล้องครบหลายระยะมากขึ้น ส่วน vivo เอส ห้าสิบ Pro Mini ครับ ตัวท็อปจอเล็กนะครับ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค เช่นเดียวกัน ชิปเซ็ตน่าจะเป็น Dimensity เก้าพั พันสี่ร้อย แล้วก็ชุดกล้องเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ และคาดว่าคงจะมีตัวของ Periscope Telephoto ด้วย ยังไงเดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อนะครับสำหรับตัวของ vivo เอส ห้าสิบ Series ตอนนี้มีข้อมูลของ vivo เอ็กซ์ สามร้อย กับ iQOO สิบห้า แล้วนะครับ ผ่านการตรวจสอบจากกสทช.เรียบร้อย คาดว่าน่าจะเปิดตัวกันภายในช่วงพฤศจิกาธันวานี้แน่นอน หลังจากที่ เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ ชิงเปิดตัวเวอร์ชั่นจีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ global version นั้นมีข่าวว่า สามสิบ ตุลาคมนี่แหละที่จะเปิดตัวในยุโรป ส่วนทางฝั่งของ iQOO สิบห้า นะครับ หลังจากเปิดตัวที่เซินเจิ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดตัวที่อินเดียในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยมีลุ้นว่าทั้งคู่เนี่ยจะเข้ามาทำตลาดแล้วก็วางขายในไทยนะครับ น่าจะเป็นช่วงพฤศจิกาไม่ก็ต้นต้นธันวาแน่ๆ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iQOO กับรุ่นใหม่ สิบห้า Ultra ครับ คือจากมือถือสเปคในตระกูล gaming ครับ ตัวนี้จะจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Gaming Productivity Tool แล้วก็น่าจะจัดเต็มในเรื่องของสเปคตัวกล้องด้วยนะครับ เห็นว่าจะเสริมด้วยกล้องซูม Periscope Photo มา อาจจะเป็นมือถือสเปคแรงตัวคุ้มภายใต้ชื่อ iQOO ที่ไม่ได้มีดีแค่เล่นเกม แต่กล้องก็แจ่มด้วยก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวรอตามข่าวกันต่อ Pixel Phone ครับ มือถือจาก Google เนี่ยชอบมีบั๊กอะไรแปลกๆครับ อย่างล่าสุดมีคนเจอว่าไม่สามารถกด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง โทรไปเบอร์ฉุกเฉินได้นะครับ โดยมีการรวบรวมโพสต์ใน Reddit นะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเจอพวก Pixel แปด Pixel เก้า Pixel สิบ นะครับ หลายเครื่องไม่สามารถโทรเบอร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ พอกดไปแล้วนะครับ ก็เจอว่าเหมือนกับโทรไม่ติด หรือไม่ขึ้นข้อความผิดพลาด Error บนหน้าจอ สักพักหนึ่งเครื่องรีสตาร์ทเอง ส่วนบางเครื่องก็เจอว่าถ้าเกิดใช้ซิมโทรไปเนี่ยโทรไม่ได้ครับ แต่ว่าเปิด Wi-Fi Calling กับโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ซะอย่างนั้น ซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณมีมือถือแต่คุณไม่สามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เนี่ยโอ้อันตรายมากๆครับ ถ้าเกิดภัยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับ น่าจะวุ่นกันแน่ๆเลย ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตจากทาง Google นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เดี๋ยวคงจะมีเรื่องของการออก patch มาแก้ไขตรงนี้แน่ๆ ยังไงเดี๋ยวทาง droidsans ครับจะติดตามข่าวมารายงานให้ทราบกัน มือถือสเปคคุ้มนะครับ Redmi สิบห้า ห้าจี ตอนนี้เปิดตัวในไทยพร้อมวางขายแล้วนะครับ มาพร้อมกับชิป Snapdragon หก เอส Gen สาม ความจุเนี่ยจัดเต็มคือ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลย พร้อมจอใหญ่ หกจุดเก้า นิ้ว ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่มาพร้อมกับสเปคแล้วก็ราคาคุ้มๆนะครับ โดยตัวหน้าจอได้ panel เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับผม ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็สว่างสูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบ nit แรม แปด หน่วยความจำ สองร้อยห้า ห้าหก ส่วนกล้องหลังนั้นมีเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ ลำโพงตัวเดียวนะ แล้วก็แบตเตอรี่ เจ็ดพัน อย่างที่บอกไป ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ โดยตัวเครื่องรองรับการใช้งาน ห้าจี ด้วยนะครับ มาพร้อม ไอ พี Rating หกสิบสี่ พอทนน้ำทนฝนได้ประมาณหนึ่ง ราคาที่วางขายในบ้านเรานะครับ ก็คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เห็นว่าในเวอร์ชัน สี่จี นะครับ จะมาพร้อมกับความจุเดียวกันคือ แปดสองห้าหก แต่ราคาประหยัดกว่าที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนรุ่น Flagship Killer อย่าง Redmi เค เก้าสิบ Pro Max นะครับ ที่ใช้ชิปตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ได้ลำโพงสเตอริโอพร้อมกับ Subwoofer by Bose ด้วย เปิดตัวมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ แรมเริ่มต้น สิบสอง กิกะไบต์ สูงสุดที่ สิบหก โดยความจำเริ่มต้น สองห้าหก สูงสุดคือ หนึ่ง เทราไบต์ไปเลย ชุดกล้องหลัง สาม ตัวแบบจัดเต็มคือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทั้งกล้องหลัก กล้อง telephoto แล้วก็กล้อง ultra wide นะครับ ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ ได้ลำโพงสเตอริโอครับ และก็ส่วนของซับวูฟเฟอร์ด้านหลัง เรียกว่าวางอย่างลงตัวกับชุดกล้องเลยทีเดียว รุ่นนี้ก็คือเป็นตัว Redmi เค เก้าสิบ Pro Max นั่นเอง โดยแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ ทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกแปด โดยตัว Pro Max ครับ เริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ ประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย เดี๋ยวตอนเป็น global version ที่จะวางขายทั่วโลกแล้วก็บ้านเรานั้น น่าจะเป็น Poco เอฟ แปด นะครับ แต่ใช้รหัสหรือว่าชื่ออะไรยังไง หรือจะเป็น Poco เอฟ แปด Pro Max เหมือนกับทางฝั่ง Xiaomi กับ Redmi ที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Pro Max แทน Ultra ไหม ก็เอาไว้ต้องรอดูกันนะครับ ส่วน Nothing นะครับ ตอนนี้ได้เปิดตัว Phone สาม เอ Lite ออกมาครับ เป็นรุ่นราคาประหยัด ราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่คงเรื่องของรูปลักษณ์และก็ดีไซน์ที่ยังเท่ๆอยู่ แต่ถ้าเกิดดูผ่านๆแล้ว มันคล้ายกับ ซี เอ็ม เอฟ Phone สอง Pro มากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการจัดวางตำแหน่งกล้อง อาจจะต่างแค่เรื่องของสีฝาหลังแล้วก็บางจุดเท่านั้นเอง สเปคของ Nothing Phone สาม เอ Lite นะครับ หน้าจอ AMOLED เลยนะ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ชิปเป็น Dimensity เจ็ดพันสามร้อย ครับ แรม แปด โดยความจำสูงสุดคือ สองห้าหก นะครับ มาพร้อมกับ Nothing โอ เอส สามจุดห้า ยังเป็น Android สิบห้า อยู่ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็ Macro สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ ลำโพงตัวเดียวรองรับ ห้าจี นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ มาพร้อม ไอ พี ห้าสี่ ครับ ทนน้ำทนฝุ่นได้ประมาณหนึ่ง โดยตัวเริ่มต้นเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นแรม แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนตัวความจุ สองห้าหก นั้นราคาอยู่ที่ แปด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีเลือก สอง สีคือขาวและก็ดำนะครับ โดยจะเริ่มวางขายในไทยช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ยี่สิบแปด นู่นเลย ส่วนใครที่รอข่าว OnePlus สิบห้า นะครับ ตอนนี้เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ มากับชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า เลือกใช้จอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Refresh Rate ดันขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ดีไซน์ก็คือปรับใหม่แกะกล่อง แต่ก็มีความใกล้เคียงกับ Find เอ็กซ์ เก้า ประมาณหนึ่งอยู่นะสำหรับตัวของโมดูลกล้องและการจัดวางนะครับ โดยสเปคของ OnePlus สิบห้า นะครับ ส่วนหน้าจอเป็น แอล ที พี โอ AMOLED นะครับ สว่างสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย นิต และขอบทั้ง สี่ ด้านเนี่ยบางมากๆ แค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ระบบกล้องนั้นพอทางฝั่งนี้ไม่ได้มีการพัฒนากับ Hasselblad ครับ ก็เลือกใช้เป็น Lumo Imaging System นะครับ ที่ Oppo พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนำมาขับเคลื่อนเรื่องของตัวกล้องและการประมวลผลภาพ เซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ Telephoto ห้าสิบ ล้าน เป็น Optical สามจุดห้า เท่านะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวผ่านสาย หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ ชาร์จไวไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วย มาพร้อม ColorOS สิบหก บน Android สิบหก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวต้องรอดู global version นะครับ ผมว่าจะมีหรือเปล่า ปกติแล้วก็จะเป็น Oxygen โอ เอส ที่มาครอบทับอีกทีหนึ่ง โดยราคาเปิดตัวในจีนของ OnePlus สิบห้า นะครับ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนครับ ประมาณหมื่นปลายๆครับ เรียกว่าเอามาชนกับตัวของ Redmi เค เก้าสิบ เลย สำหรับตัวที่ได้ชิป Snap แปด Elite แล้วก็ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท และก็ยังได้เปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่นะครับ OnePlus Pad สอง ด้วย มาพร้อมกับหน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สาม เค Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ เลือกใช้ชิปตัวแรง Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus สเปคเนี่ยตัวท็อปจะมาพร้อมกับ แรม สิบหก ความจุ ห้าหนึ่งสอง เลยทีเดียวครับ กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง แปด ล้านนะครับ ได้ลำโพงรอบทิศทาง หก ตัว พร้อมกับระบบเสียง Hi-Fi นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์นะครับ พอร์ตที่ใช้งานเป็น ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ เพื่อไว้เชื่อมต่อกับจอภายนอกได้ด้วย นอกจากชาร์จไวโอนข้อมูลไวแล้ว ราคาของเจ้า OnePlus Pad สอง ครับ ถือว่าน่าสนใจเลย เพราะว่าตัวเริ่มต้น แปดสองหก เนี่ย อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองครับ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series ครับ เปิดตัวข้อราคาวางขายในไทยเรียบร้อยครับ รอบนี้ต้องบอกว่าจากที่ไปลองมากล้องดีครับ แสงดี สีดี กดแล้วจบได้เลยนะครับ เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก ทั้งเรื่องของตัวกล้อง Lumo Engine แล้วก็ส่วนของชุดเลนส์เซนเซอร์ที่มีการร่วมพัฒนากับทาง Hasselblad ด้วย ยังไงลองไปดูรีวิวตัวเต็มได้นะครับ ผมเอาไปเดินเที่ยวฮ่องกงมา คือถ่ายสนุกมากครับ ทั้งโหมดปกติ แล้วก็ที่ชอบคือตัวของ Hasselblad Hi-Res ครับ ได้ภาพที่คม ห้าสิบ ล้านพิกเซล จากทุกเลนส์ส่วนตัวกล้อง telephoto อันนี้ก็ในบ้านเราเอามาขายด้วยนะครับ ชุดเลนส์เสริมเนี่ยเผื่อใครอยากเอาไปซูมคอนเสิร์ตนะครับ ไปซูมไกลๆ อันนี้ก็เสริมให้ภาพมันคมชัดขึ้นในระยะ telephoto ที่ไกลขึ้นไปอีก โดย Oppo Find เอ็กซ์ เก้า นะครับ เปิดราคาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Find เอ็กซ์ เก้า Pro ครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ใครที่รอคอยอัปเดต ColorOS เวอร์ชันใหม่กันอยู่นะครับ ตอนนี้ Oppo Global ได้ประกาศออกมาแล้วว่า รุ่นที่จะอัปเดตเป็น ColorOS สิบหก ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งรุ่นของพวก Find N ครับ จอพับทั้งหลาย เอ็น ห้า เอ็น สาม เอ็น สาม Flip นะครับ Find เอ็กซ์ แปด Reno สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ Oppo Pad สาม Pro นะครับ ส่วนธันวาคมจะเป็นคิวของ Find เอ็น สอง Flip แล้วก็ช่วงต้นปีหน้านะครับ เอาจริงคือจะไล่ไปแต่ต้นปีถึงกลางปีเลยก็คือ Find เอ็กซ์ ห้า Pro นะครับ Reno สิบสอง Reno สิบเอ็ด Reno สิบ Oppo Pad เอส อี Pad สอง Pad สาม นะครับ นี่จะเป็นกลุ่มที่รออัปเดต ColorOS สิบหก แล้วก็ Android สิบหกสำหรับทาง Oppo ครับ ส่วนกระแสที่ iPhone Air นั้นดูเหมือนจะยอดไม่ค่อยดีขายไม่ค่อยออกทำให้มีข่าวออกมาว่ามีการลดเรื่องของการผลิตลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปโฟกัสที่ในรุ่นของ iPhone สิบเจ็ด ที่ขายดีกว่าแทนนะครับ ตอนนี้บางแหล่งข่าวกลับมาชี้ว่าข้อมูลนั้นไม่เป็นความจริง ยอดผลิตยังเท่าเดิมอยู่ โดยทาง ที ดี Cowen นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย Apple เขาตั้งเป้าผลิต iPhone เอาไว้ สาม ล้านเครื่องในช่วงไตรมาส สาม แล้วก็ไตรมาส สี่ จะเพิ่มเป็น เจ็ด ล้านเครื่องนะครับ โดยยอด iPhone สิบเจ็ด ทั้งหมดนะครับจะมีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านเครื่อง และเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเก้า ล้านเครื่องในช่วงปลายปี เรียกว่าขัดกับรายงานของ Mizuho Security นะครับที่ออกมาบอกว่าเขาลดการผลิต iPhone Air เรียบร้อยแล้ว แต่ทางฝั่ง Mizuho เนี่ยก็มีแบ็คดีมากๆ เพราะว่าล่าสุดนะครับหมิงชีคูโอนะครับได้ออกมาฟันธง คนนี้คือแบบว่าสายตรงมากๆครับ เหมือนนั่งอยู่ในบอร์ด ตอนนี้ Apple ลดการผลิต iPhone Air เพราะยอดขายในแต่ละประเทศเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ ก็เลยคาดว่าจะผลิตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดในเดือนกันยายนเท่านั้น ไม่รู้ใครจำได้หรือเปล่านะครับ กับพนักงานที่ชื่อแซมซังแต่ทำงานอยู่ที่ Apple Store นะครับ ย้อนกลับไปก็คือปี สองพันสิบสอง Apple สาขาแวนคูเวอร์ที่แคนาดานะครับ พนักงานคนนี้เนี่ยตกเป็นเป้าเลย เพราะว่านามบัตรของเขามันถูกโพสต์บน Reddit แล้วก็คือแซมซังก็คือเหมือนกับซัมซุงนั่นเองครับ เป็นพนักงาน Apple Specialist ตัวเขาเองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าก่อนตอนนี้ทำงานที่สกอตแลนด์ก็มีคนแซวอยู่เรื่อยๆ แต่พอย้ายมาเป็น Apple Store ในแคนาดา อันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่ครับ มีคนเข้ามาพูดคุยมาสอบถามมาขอถ่ายภาพ คืออยู่เดียวกลายเป็นเซเลบซะอย่างนั้น เรียกว่าแซมนี่ถึงกับเครียดเลยนะครับ ว่าจะโดนไล่ออกหรือเปล่า เพราะว่ามันดูแปลกๆ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง Apple เนี่ยคิดยังไงกับชื่อนามสกุลของเขา แต่เหมือนว่าทาง Apple ก็เข้าใจนะครับผมแล้วก็มีการจัดการให้นายแซมซังเนี่ยจากตอนแรกเป็น Specialist ดูแลหน้าร้าน ก็ย้ายไปทำงานอยู่หลังร้านแทนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครมาวุ่นวายหรือมาขอพบ เพราะก็ถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำอะไรกับนายแซมซังหรือเปล่า แต่สุดท้ายเขาก็เลือกลาออกจาก Apple นะครับเพื่อความสบายใจเสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัวของนามบัตรและยูนิฟอร์ม Apple นะครับที่มีชื่อเขาเนี่ยออกทำการประมูลบน eBay นะครับเห็นว่าได้เงินประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญแล้วก็สุดท้ายเขาตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลตัวเองเป็น Strachan นะครับผมแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านบนเกาะเล็กๆ Isle of Skye ในสกอตแลนด์ที่เจ้าตัวชื่นชอบครับ ถ้าพูดถึงเซ็นเซอร์ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไปจบที่ Samsung ISOCELL นะครับเป็นผู้ผลิตรายหลัก แต่ว่าตอนนี้ Sony เองก็เริ่มพัฒนาแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าใกล้สำเร็จนะครับ โดยเจ้าตัวเซ็นเซอร์ Lytia เก้าหนึ่งศูนย์ ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นิ้วนั้น ถูกออกแบบมาให้สามารถถ่ายภาพ ทั้งการประมวลผลที่ Dual Level Remosaic ห้าสิบ ล้านพิกเซล และความละเอียดเต็ม สอง ล้านพิกเซลออกมาได้ดี เหมาะสำหรับการนำไปถ่ายในสภาพแสงที่มีความหลากหลาย มีการคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะครับว่าบรรดาค่ายจีนเนี่ยน่าจะเริ่มหยิบเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปใช้กัน แต่ทันตัว Ultra ในปีนี้หรือเปล่าต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Ultra หรือว่าทางฝั่งของ vivo แล้วก็ Xiaomi ก็มีความเป็นไปได้ ส่วน One ยู ไอ แปดจุดห้า ที่กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งจะเปิดตัวพร้อมกับ เอส ยี่สิบหก ในช่วงปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะใส่ฟีเจอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของพวกนาฬิกาหน้าจอล็อก แผงตั้งค่าด่วนแบบใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่ามีตัวของ Prioritize Notification นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนอันไหนที่มีความสำคัญกับเรามากที่สุด ก็ถูกจัดลำดับแล้วก็นำมาโชว์ด้วยระบบของ Galaxy เอ ไอ นั่นเอง ซึ่งการคำนวณและประมวลผลทั้งหมดนะครับ เห็นว่าจะเลือกใช้เป็น on device เพื่อให้ข้อมูลนั้น private แล้วก็เป็นของเรามากที่สุด โดยตอนนี้ก็เราลุ้นกันว่าพวกฟีเจอร์ใหม่ๆที่เริ่มใส่เข้ามานั้น เราจะเห็นกันตั้งแต่ตอน One ยู ไอ แปดจุดห้า Beta Version ที่จะเป็นการทดสอบในช่วงปลายปีนี้เลยหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าบางฟีเจอร์บางทีใส่มาแล้ว test แล้วผ่านไม่ผ่านหรือว่าดีไม่ดีเนี่ย สุดท้ายจะอยู่ในเวอร์ชั่นเต็มตอน เอส ยี่สิบหก หรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันครับ มีเหตุการณ์แปลกๆของ เอส ยี่สิบห้า Plus ครับ เกิดขึ้นที่เกาหลี เมื่อตัวเครื่องนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นมีความร้อน แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนเกินไปแล้วก็เลยโยนเครื่องทิ้งลงบนพื้น สุดท้ายมีไฟลุกไหม้และสภาพตัวเครื่องก็อย่างในภาพที่เห็นเลยนะครับ ฝาหลังแง้มเปิดขึ้นมาภายในมีคราบดำๆ โดยทางเจ้าของเครื่องก็บอกว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้มีการเสียบสายชาร์จหรือเกี่ยวข้องกับตัวแบตเตอรี่การชาร์จอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัว เอส ยี่สิบห้า Plus ซึ่งอันนี้ก็ได้ส่งให้กับทาง Samsung ไปพิสูจน์เรื่องราวกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยังไงคงต้องรอให้มีการทดสอบหรือว่า test กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบกัน แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับผมกับมือถือจอพับ สาม ทบ Samsung Galaxy Z Tri โฟร์ หรือว่า จี โฟร์ นะครับ ที่อยู่ดีก็เผยเผยโฉมอยู่ในงาน K-Tech Showcase ที่เป็นส่วนหนึ่งของงานประชุมของผู้นำ เอเปก สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็ได้เห็นดีไซน์ตัวเครื่องแบบชัดๆเลยว่าตัวหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วตอนพับอยู่เนี่ยสามารถกางออกมาเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วได้ ซึ่งถ้าเกิดดูจากการพับของตัวหน้าจอนะครับ เหมือนกับจะมีโหมดการใช้งานแค่จอนอกสุด แล้วก็ตอนกางออกมาเป็นจอใหญ่นะครับ เพราะว่าลักษณะการพับทบหน้าจอเนี่ยมันคือต้องกางซ้ายกางขวาออกมาเป็นจอใหญ่ทีเดียว ไม่มีโหมด สอง จอเหมือนกับตอนของตัว Huawei Mate เอ็กซ์ ที นะครับ อันนี้ต้องรอดูเวอร์ชัน final อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง แต่ตามรายงานตอนนี้ก็เห็นว่าน่าจะมีการนำออกมาวางขายในปีนี้นะครับ แต่เรื่องของประเทศที่จะวางจำหน่ายเนี่ยเห็นว่าจำกัดอยู่แค่จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แค่นี้เองเหรอ เมื่อเกมผีถูกนำมาสอนในคลาสภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากโรงเรียนมัธยมจังหวัดนิงาตะที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ยกระดับการเรียนภาษาผ่านเกม เลือกใช้เกม พี ที นะครับ demo ในตำนานของแฟรนไชส์ Silent Hills เนี่ย มาให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษนะครับ มีตั้งแต่เรื่องของการ walk around the room เดินสำรวจรอบห้องนะครับ หรือว่า take a stroll เดินต่อไปตามโถงทางเดิน แล้วก็ answer the phone รับโทรศัพท์ จากนั้นก็ใช้นักเรียนนะครับ มาพูดหรือตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้เกมดำเนินต่อไปได้จนจบ จุดหมายก็คือเพื่อให้นักเรียนรู้สึกตกใจและก็ตื่นเต้นกับเหตุการณ์ต่างๆภายในเกม อย่างเช่นฉากที่โทรศัพท์ภายในบ้านดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบสงัด โดยจังหวะ jump scare ต่างๆนะครับ จะเป็นตัวที่มาช่วยกระตุ้นนะครับ ให้เด็กเนี่ยสามารถจดจำคำศัพท์และประโยคได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการปลุกเรื่องของการตื่นตัวของสมองให้ตื่นเต้น จะได้จดจำอะไรได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย สัปดาห์หน้ากลับมาหิวข่าวกันได้ใหม่นะครับ ช่วงวันเสาร์แบบนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ